สวัสดีครับ ในวันนี้เป็นวันที่ 4 พฤษภาคม ผมพาครอบครัวมาเที่ยว นครนายก ตอนนี้เราก็มาที่ ไอ อะไรภูตะลึงคาเฟ่ซึ่งมันเป็นร้านอาหารร้านกาแฟอะไรพวกนี้อยู่บนเขา บรรยากาศวิวสวยมาก ก็ก่อนจะไปถึงไอ้สีดารีสอร์ทก็เลยแวะมาหาทานข้าวหาอะไรกินก่อน ที่จะขับรถเดินทางต่อไป ดูวิวสวยไหม รีสอร์ทไอ้คาเฟ่นี่ก็ทำอยู่บน ที่สูงนะเกือบ น่าจะเรียกว่าอยู่บนเขาเลยมั้ง อากาศวันนี้ร้อนมาก คนก็เยอะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างใน โอ้ดูผมแต่งตัวซะก่อน <laughs> เนี่ยบรรยากาศข้างในก็ประมาณเนี้ย บรรยากาศดี ของกินก็โอเคคนก็เยอะไปหน่อยนะ แต่แปลว่าคนเยอะนี่ก็แปลว่าของมันต้องอร่อยอะไร ดูบรรยากาศโดยรวมแล้วก็โอเค ไอ้ลูกชายผม นี่แม่ผม
นี่ไงมึงที่บอกว่าอยากให้ตัดผมเป็น ซุ้มขนมจีน
ของกินก็ประมาณนี้แหละ ผมกินผัดไทยสเต็กนี่ของน้า แม่ กินข้าวผัดกุ้งข้าวผัดทะเลแฟนกินขนมจีน ถ่ายรูปซะหน่อยโอ้แต่อากาศนี่สุดยอดเลย อันนี้ที่พักนะครับผมเนี่ยสีดารีสอร์ทที่นครนายก เนื้อที่เขา400 ไร่ดูนา มี ทุกอย่างในนี้เลยไม่ว่าจะเป็นเล่นน้ำตก ล่องแก่งปีนเขาขี่ม้า มีครบหมดทุกอย่าง อันนี้ของเก่า ของโบราณ เนี่ยบรรยากาศข้างใน จะประมาณนี้แหละ
เฉือจริงๆ
จ้ะ นี่ไอ้ลูกชายผม <laughs> ใส่เสื้อเสือ บรรยากาศข้างนอกก็ได้ น่าพักผ่อนไหมหย่อนใจ ต้นไม้เยอะผมชอบนะที่พักต้นไม้เยอะๆอย่างเงี้ย ทีนี้เราจะไปกินข้าวเช้ากัน ลืมไปนี่วันใหม่แล้วนะ อันนี้ผมนอนตื่นขึ้นวันใหม่แล้ว ออกไปหาอะไรกินตอนเช้า ดูบรรยากาศน้ำตกเป็นไงสวยไหม เนี่ยห้องพักคืนหนึ่งก็ประมาณ 2-3 พัน มีหลายห้องเขามีตั้งแต่ 18,000 ถึง 1,000 กว่าบาทเลยนะที่เนี่ย ยิ้มไปก่อนนะ ไปเดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน ดูป้ายบอกทาง ทางไป ห้องอาหารโรงอาหาร น้ำตกทางน้ำไหล มีส่วนมีสไลเดอร์ให้เล่นน้ำด้วยนะ โอ้โหบรรยากาศสุดยอดเลย มีอาหารของกินประเภทบุฟเฟ่ต์ตักเองกินได้ไม่อั้น ของกินเยอะแยะ เลือกตักได้เลยอ่ะถ้ากดใช้ท้องใหญ่ๆนะได้เปรียบ ทีนี้ผมกินไม่ค่อยได้เยอะ ก็แค่ปลาตั้งโกครับ นม เอานมมาจิ้มเฉยๆของผม ทุกอย่างฟรีหมด นี่ <laughs> นี่ผมเดินมาดูไอ้เขาเลี้ยงม้า ยังไม่เคยขี่ม้าเลยนะ ถ้ามีโอกาสจะลองขี่ดูครั้งละ200มั้งเห็นเขาว่า จำชื่อไว้เลยสีดารีสอร์ทมันใกล้ๆกับเขื่อนขุนด่านปราการชล แต่มีโอกาสผมจะมาแวะมาอีก อันนี้ไม่ได้ตั้งใจมา เขาบอกเนื้อที่400ไร่มันจะ กว้างไปถึงไหนนะผมว่าตั้งแต่ถึงยอดเขาเลยมั้ง
เออ
อันนี้เราคืนห้องแล้วกำลังจะออกไปข้างนอก น่าจะกลับแล้วแหละ
อ๋อ กลับไป เออเข้า
ที่นี่ผมรู้เลยว่าเขา รักรัชกาลที่5เพราะว่า ไปทางไหนทางไหนก็มีแต่รูปรัชกาลที่5ติดอยู่ข้างบน
ไม่ขึ้น ไม่เมื่อก่อนก็เคยมาด้านเนี้ยมา
นี่ขับรถมาดูเขื่อนขุนด่านนะแต่พอดีลูกหลับไง
มาอะไร
ก็เลย ไม่ได้ไปเที่ยวไหนหรอกขี่รถวนขึ้นไปแล้วก็วนลงมา
มาแล้วก็ขึ้นซะหน่อย ช่วยตั้งเลย แม่บ้านทำความสะอาดเปิดอยู่ เธอล็อกประตูห้องไหมตอนออก
ไม่ได้ล็อกค่อยเปิดประตูทิ้งไว้
เออนั่นแหละก็ไปทำ
ทางสูงมากเลยนะ อันนี้ขากลับแวะซื้อของฝากไง <laughs> เป็นประเภทอะไรนะ เป็นไม้กวาด ผลไม้ ซื้อกล้วย ซื้อส้มโอ ซื้อน้อยนา ของฝาก <laughs> นี่กล้วยเอาไปฝากลูกน้อง แต่ก็กินเองนี่แหละ แล้วก็ แวะมาที่ร้านมะยงชิด อันนี้ก็มีขายทั้งปีเลยนะ ผมก็แวะมาซื้อมะยงชิดปั่นแล้วก็มะยงชิดลอยแก้ว ขากลับนี่โหของเต็มรถกระบะเลย โอเค ผมก็คงจะไม่มีอะไรมากหรอกก็แวะมาเที่ยวเล่นๆพักผ่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันว่าจะไปไหน น่าจะประมาณนู่นแหละปีใหม่มั้ง ผมว่าจะไปภูเก็ตหรือไม่ก็ไปเชียงราย ยังตัดสินใจไม่ได้เลย งั้นเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัดจบแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวปล่อยไหลไปเรื่อยๆ โอเค สวัสดีครับ ของฝากเต็มมือเลย
เขากินแต่นั่งมันจะมามึงเรือนั่นมันเอาหมัดวัดแป๊ดวัดแป๊ดวัดแป๊ดอันนี้มันหมัดได้ ผมก็ดีนะ
ขี่รถเข้ากรุงเทพงานเนี้ย
ชอบกิน
รถติดมากเลยพอใกล้ถึงกรุงเทพ
เอออร่อยอร่อย
โอเคงั้นแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้สวัสดีครับ